กรุงทองพลาซ่าจับมือกระทรวงวัฒนธรรมเทคะแนนให้ชุดอาร์ต คว้ารางวัลสุดยอดดีไซเนอร์สาวพลัสไซซ์ไปครองในการประกวด กรุงทองไทยแลนด์ดีไซเนอร์อวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรกของโลก กรุงทองพลาซ่าศูนย์การค้าส่งเสื้อผ้าพลัสไซซ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม นำโดยคุณอัญชลี ตันติวงศากิจกรรมการผู้จัดการห้างกรุงทองพลาซ่า จัดการประกวดกรุงทองพลาซ่าไทยแลนด์ดีไซเนอร์อวอร์ด สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศ เพื่อค้นหาผลงานสุดยอดดีไซเนอร์จากนักเรียนนักศึกษา ที่มาโชว์ความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพในการออกแบบ ตัดเย็บเครื่องแต่งกาย สาวพลัสไซซ์ที่มีความสวยงามประณีต แต่ยังคงเอกลักษณ์ไทย เพื่อก้าวไปสู่แฟชั่นในระดับ อินเตอร์เนชั่นแนล ภายใต้หัวข้อ Unlimited Fashion สนุกสุดขีดกับ พลัสไซซ์ อัตลักษณ์ความเป็นไทยไร้ขีดจำกัดท่ามกลางเสียงเชียร์ที่มาเชียร์กันอย่างเนืองแน่น โดยมีนางรัชนก โคจรานนท์ รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในการเปิดงาน นอกจากนี้คุณอัญชลียังได้มอบเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูคุณไทยเอกพันธ์ เพื่อใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆสำหรับรางวัลชนะเลิศกรุงทองพลัสไซซ์ไทยแลนด์ดีไซเนอร์อวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ชุด อาร์ต อดิศร สลางสิงห์ ดีไซเนอร์ และทันปนนนทรีนางแบบ คว้าเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท และเกียรติบัตรจากกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าการประกวดการออกแบบเสื้อผ้า plus size ผสมผสานอัตลักษณ์ไทยถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทย และนับได้ว่าร่วมประวัติศาสตร์ด้วยกันเลยนะคะ เป็นครั้งแรกของโลกเลยนะคะ ที่จัดการประกวดประเภทนี้ขึ้น ก็ต้องบอกว่าการออกแบบเสื้อผ้าในวันนี้ไม่ใช่เพียงการออกแบบเสื้อผ้า ทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยเกิดความมั่นใจอย่างเดียวนะคะ เราอยากที่จะสะท้อนเรื่องราวของความเป็นไทย ให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะคะ สะท้อนมายัง ผืนผ้าหรือว่าเรื่องราวของชุดเสื้อผ้านี้ เราก็อยากให้ทุกคนได้อนุรักษ์ แล้วก็เผยแพร่สู่สายตาชาวต่างชาติด้วยค่ะ
ผลงานน้องๆเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ
ผลงานน้องๆเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยดูจากภาพสเก็ตนะ ก็ยังไม่คิดว่าเอ๊ะแล้วน้องๆจะทำได้ไหม เพราะจริงๆอ่ะน้องๆเนี่ยก็ก็คือเรียนมาแต่อาจจะยังไม่ได้เคยทำจริงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่เคยทำประเภทที่เป็น plus size มาก่อน อาจจะเป็นแบบชุดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออน้องๆเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีความพยายามในเวลาที่จำกัดมาก แล้วก็ทำออกมาได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ เสริมสร้างบุคลิกให้ผู้สวมใส่เนี่ยดูดีแล้วก็ สามารถเผยแพร่ไปสู่ต่างชาติได้ด้วย
เรียกว่าวันนี้ภูมิใจขนาดไหนกับน้องๆเยาวชนที่สามารถสร้างผลงานได้ออกมาขนาด
ค่ะก็ต้องบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะ อย่างน้อยเนี่ยทางห้างเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่เริ่ม เพื่อที่จะจุดประกายให้วงการแฟชั่นไทยเนี่ยมีดีไซเนอร์หน้าใหม่เพิ่มขึ้น แล้วก็หวังว่าจะนำแฟชั่นไทยเนี่ยค่ะก้าวสู่เวทีโลกอย่างสง่างามด้วยค่ะ
อืมในวันนี้เองเราก็ได้มีการมอบทุนให้กับทางมูลนิธิของที่ไทยด้วยใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะ สงครามทางชายแดนแล้วก็ในเรื่องของการสู้รบหรือเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ มูลนิธิเนี่ย เป็นสาธารณประโยชน์ได้นำไปใช้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะที่กำลังลำบากอยู่ในขณะนี้ด้วยอะค่ะ
อ่ะอีกส่วนหนึ่งสำคัญเหมือนกันนะก็ทางท่านรองครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มีโอกาสมาร่วมสนับสนุนด้วยของทางรัฐบาลเอง
ก็ในฐานะของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็รู้สึกว่าปลื้มใจมากนะคะ ที่เห็นน้องๆได้สามารถที่จะนำเอาภูมิปัญญาไทยนะคะ ในทุกๆด้านทุกสาขานะคะ เอามาออกแบบนะคะ สร้างสรรค์เป็นผลงาน ซึ่งน่าชมทุกชุดนะคะเราก็ต้องบอกว่าเป็นการตอบโจทย์ ของรัฐบาลในเรื่องของการสร้างซอฟต์นำซอฟต์พาวเวอร์นะคะมาใช้นะคะให้เป็นประโยชน์นะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่า ถึงแม้ว่าน้องๆเนี่ย จะออกแบบทางด้านแฟชั่นนะคะ ออกแบบเครื่องแต่งกาย แต่ว่าแนวความคิดที่น้องๆได้นำมาใช้เนี่ยมันหลากหลายสาขามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถาปัตยกรรม ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าจะมาอยู่บนเสื้อผ้านะคะ ในเรื่องของตำนานนะคะพื้นบ้านก็ถูกนำมาใช้นะคะ ในเรื่องของภาษาไทยนะคะลวดลายจำหลักบนไม้บนประตูหน้าต่างของโบราณสถานนะคะ ก็ถูกนำมาใช้นะคะ จะเห็นว่าผ้าที่น้องๆนำมาใช้เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ซึ่งเป็นผ้าไทยจะเห็นว่าผ้าไทยเนี่ยมันมีความหลากหลาย และสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีนะคะจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยมีการใช้ผ้าในหลากหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคกลางนะคะ มีทั้งผ้าผ้าไหมผ้าฝ้าย แล้วก็การทอในเทคนิคหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขีดการมัดหมี่นะคะ การทอผ้ายก หรือที่สำคัญเป็นการปักผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนืออย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งภูมิปัญญาที่หลากหลายสาขาเนี่ยน้องๆได้นำมาใช้ได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีก้าวต่อๆไปนะคะ แล้วก็น้องๆเองก็หวังว่าน้องๆก็คงจะได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้จากการที่มาแลกเปลี่ยนกันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ได้นำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดของตัวเองมากยิ่งขึ้นไปนะคะ เพื่ออนาคตที่กว้างไกลขึ้น
แล้วเรารู้สึกไงบ้างครับที่มีเวทีให้กับสำหรับเยาวชนได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา
ค่ะมันมันเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับน้องๆ แล้วก็เป็นแฟชั่น สำหรับ คนที่มีรูปร่างใหญ่นะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นอ่าไม่ค่อยได้เห็นโอกาสที่จะมีการประกวดแฟชั่น plus size แบบนี้นะคะ คิดว่าเนี้ยเป็นการริเริ่มที่ดีมากค่ะ
สำหรับผู้ชนะบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับรางวัลนี้เอง
ก็ดีใจมากครับ ก็ไม่คิดว่าจะตัวเองจะได้รางวัลนี้ หลาย ๆ อย่างมันก็มีอุปสรรคครับ แต่พอได้มาแล้วรู้สึกว่าดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจมากกับรางวัล
รู้สึกไงบ้างที่มีเวทีให้เราแสดงศักยภาพในการแบบโชว์ฝีมือสำหรับเรา
ดีมากเลยครับ ซึ่งเป็น ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันใหม่ แล้วก็ challenge สำหรับเด็กรุ่นใหม่ด้วย ถึงแม้คนที่จะเรียนแฟชั่นอะไรต่าง ๆ ก็ยังไม่เคยได้ทำเรื่องเกี่ยวกับสาว plus size อะไรอย่างงี้นะครับ ก็อาจจะแบบ ก็อยากให้มีต่อไป
อืมอ่ะส่วนไหนนั้นฝั่งไหนลองลองตอบฮะอ่ะฝั่งนี้อ่ะเป็นรู้สึกไงบ้างครับวันสำหรับวันนี้เอง อ่ะพูดได้เลยลูก
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้รางวัลเพราะว่ากิจกรรมแบบสนุกมากๆเลยมันไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยค่ะเพราะว่า เป็นเสื้อผ้า plus size เราไม่เคยทำมาก่อน ในชีวิตนี้เพราะว่าปกติเรียนที่มหาลัยก็เรียนแฟชั่นส่วนใหญ่เวลาทำเสื้อผ้าก็จะทำแบบไซส์ S ไซส์ M แต่นี้เป็นสาว plus size ถือว่าแบบ เปิดโอกาสใหม่ๆมากค่ะสนุกมาก
ได้ความรู้เยอะได้ได้ความรู้เยอะไหมฮะสำหรับเพราะมันมี mentor มีอะไรต่างๆผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้โดยตรง
ได้ความรู้เยอะมากค่ะ แล้วก็ได้ปรับปรุงเสื้อผ้าแก้ไขให้มันดีขึ้นจากรอบคัดเลือกในตอนแรกจนมาถึงรอบ final สนุกมากค่ะ แล้วก็เพื่อนน่ารักโมเดลน่ารักทีมน่ารักขอบคุณ
อ่า อ่าอ่าส่วนฝั่งนู้นฮะรู้สึกไงบ้างฮะสำหรับรางวัลใน
เออรู้สึกดีใจตั้งแต่เข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าเป็นชุดผู้ชายชุดเดียว ก็รู้สึกแบบ ขอบคุณโครงการมากที่ให้ได้แสดงศักยภาพ แล้วก็ได้แสดงชุดหลากหลายรูปแบบ
อืมเรียกว่านี้ก็เป็นเปิดประตูด้านดีไซเนอร์สำหรับเราเลยไหมฮะ
จริงๆผมผ่านการประกวดมาเยอะแล้วนะครับถือว่าเป็นสายประกวดเลย
เยอะเพิ่มอ่า
แต่ว่าอันเนี้ยนะคะเป็นโครงการที่ใหม่มาก เพราะว่าเวทีที่เราประกวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเวที เอ่อประกวดนางแบบในแบบที่แบบว่าใส่มาตรฐานทั่วไป แต่พอเป็น plus size รู้สึกว่าเราสนใจรู้สึกว่ามันเป็น challenge เรารู้สึกว่า มันแบบว่าน่าลอง
อ่ะ สุดท้ายฮะอยากให้ทางกรุงทองเองฝากกิจกรรมดีๆแล้วก็อ่าดีใจแสดงความยินดีกับน้องๆผู้ชนะในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะจริงๆต้องบอกทั้ง สิบสอง ทีมเลยค่ะที่ผ่านเข้ารอบ แล้วก็น้องๆที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็ คือจริงๆอ่ะนอกจากรางวัลที่ได้เนี่ย เชื่อว่าสิ่งหนึ่งจากที่เราเรียนรู้จากเวิร์กช็อปเนี่ยก็คือ ทุกคนเนี่ยคือมีมิตรภาพให้ซึ่งกันและกัน น่าจะเป็น connection ที่ดีในอนาคตนะคะ ในการที่จะทำงานหรือก็ทำสายแฟชั่นต่อไปค่ะ
ถ้าเรามีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะก็ อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่ได้ช่วยกันคิดและนำภูมิปัญญาไทยมา ใช้ในผลงานนะคะซึ่ง การได้ครั้งนี้มันไม่ได้แค่เฉพาะตัวน้องๆเองนะคะได้ลงไปถึงชุมชนด้วยนะคะชุมชนที่เป็นต้นกำเนิดหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือแหล่งมรดกศิลปวัฒนธรรมของประเทศชาติเราก็ได้ถูกโปรโมทออกไปนะคะและชุมชนเองก็ จะเป็นแนวทางที่ให้ชุมชนก็ได้มี ขวัญและกำลังใจนะคะในการผลิต พวกงานศิลปหัตถกรรมนะคะและชุมชนก็มีรายได้เข้ามาด้วยจากน้องๆนะคะ